การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามข้อตกลงการปฏิบัติงานในหน้าที่ นางสาวปัญจศีล ภูสงัด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานี เขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานี เขตสอง บริการด้วยใจ โปร่งใส มีคุณภาพ รับผิดชอบการจัดการศึกษา ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอในจังหวัดปทุมธานี ได้แก่ อำเภอหนองเสือ อำเภอธัญบุรี และอำเภอลำลูกกา มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด โรงเรียน ภายใต้การบริหารงานและขับเคลื่อนนโยบาย โดยนางสาวกชพันธ์บุญงามสม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขตสอง นางสาวสายใจพุ่มถาวร นายเทิดเกียรติยามโสภา และนางสาวปัญจศีลภูสงัด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขตสอง นางสาวปัญจศีลภูสงัด บรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี ผู้อำนวยการเขตพื้นที่และรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง เป็นองค์กรจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยวิถีคุณภาพ สู่มาตรฐานการศึกษาระดับสากล ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้ทีมเวิร์กในการดำเนินงานไปสู่เป้าหมาย บริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยใช้ระบบเทคโนโลยีและข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากงบกลยุทธ์ของสพป.ปทุมธานีเขตสอง และงบเพิ่มประสิทธิผลกลยุทธ์ของสพท.ใช้การประชุมผู้บริหารผ่านระบบออนไลน์ เพื่อสร้างความเข้าใจและชี้แจงการดำเนินงานของโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เผยแพร่ผ่านช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย ได้แก่ Facebook Fanpage สพป.ปทุมธานีเขตสอง กลุ่มไลน์ และจดหมายวารสารข่าว ติดตามการดำเนินงานตามกลยุทธ์จุดเน้น และนโยบายของสพป.ปทุมธานีเขต สอง เพื่อนำมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายในปีต่อไป ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ จัดการอบรมและพัฒนาบุคลากรรูปแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมให้มีความรู้ ความคิดเชิงระบบ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนางาน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ระดับกลุ่ม ระดับองค์การ และระหว่างองค์การ เปิดโอกาสให้บุคลากรได้เรียนรู้ตามบริบทและความต้องการ โดยสนับสนุนทรัพยากร วิทยากร และแหล่งการเรียนรู้ช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง พัฒนาตนเองโดยการใช้การวิจัยเป็นฐาน จัดทำโครงร่างการวิจัย การขับเคลื่อนการดำเนินงานคุณธรรมและความโปร่งใส ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง ตัวชี้วัดที่ สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริมในการบริหารและการจัดการศึกษา กระจายอำนาจในการบริหารและจัดการศึกษาตามภารกิจหลัก สี่ ด้าน ประสานงาน ส่งเสริม สนับสนุน อำนวยความสะดวกการทำงานของคณะบุคคล จัดเวทีให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีข้อมูลสารสนเทศการทำงานที่เป็นระบบ และรายงานผลการปฏิบัติงานขององค์กรคณะบุคคล ส่งเสริมให้ครอบครัว มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา โดยการจัดการประชุมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว โฮมสคูล รวม สี่สิบหก ครอบครัว ในเขตพื้นที่สพป.ปทุมธานีเขต สอง พัฒนาและประสานความร่วมมือกับโรงเรียนในเครือข่าย ภายใต้แนวคิด วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ องค์ประกอบที่ สอง การบริหารและจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ พัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นครบถ้วนอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับเป้าหมาย จุดเน้น สาระท้องถิ่น และแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และความต้องการของสถานศึกษา มีผลการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดี จำนวน สามสิบสอง โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ของโรงเรียนในสังกัด ส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกสถานศึกษา สนับสนุนให้สถานศึกษาผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อ เครื่องมือในการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปรับตัวเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้สื่อดิจิทัลเป็นหลัก ส่งเสริมสนับสนุนการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้มแข็งระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการนิเทศ ติดตาม และแนะแนวทางอย่างต่อเนื่อง สพป.ปทุมธานีเขต สอง มีนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พี ที ที ทู โฟร์ Smart Model เป็นตัวขับเคลื่อนและมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด จัดทำแผนขับเคลื่อนคู่มือทักษะชีวิตวิถีใหม่วิถีคุณภาพ สู่ Smart Student โดยใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างสังคมเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่าย ผ่านโครงการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณ โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดและใช้ระบบการบริหารด้านการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน นำมาใช้ในการบริหารงาน ทำให้งานมีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใส และตรวจสอบได้ ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดการประชุมคณะกรรมการบริหารงบประมาณรายจ่าย และเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ มีการติดตามการประเมิน เค อาร์ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม การบริหารงานด้านการบริหารบุคคล วางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ ร่วมสรรหาและบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้องเป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรที่ได้รับผลงานในระดับต่างๆ เพื่อการพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพ เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้มีผู้กระทำผิดวินัยลดลงในรอบปีที่ผ่านมา ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป สร้างและพัฒนาเครือข่ายการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยการตรวจเยี่ยมโรงเรียน การเตรียมพัฒนาครูสู่ความเป็นเลิศทางด้านเทคโนโลยี ส่งเสริม สนับสนุนการจัดทำสำมะโนประชากรนักเรียน ครอบคลุมประชากรวัยเรียนในเขตบริการของสถานศึกษา วางแผน พัฒนาและบำรุงรักษาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขอนามัย และปลอดภัย จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานในทุกภารกิจ จัดวางระบบการควบคุมภายในที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาการดำเนินงานตามภารกิจ มีการวิเคราะห์ความเสี่ยง การจัดวางลำดับความสำคัญของความเสี่ยง เพื่อวางแผน ปรับปรุงตามวิธีการที่กำหนดอย่างชัดเจน ให้บริการสวัสดิการและสวัสดิภาพตามแนวทางและเงื่อนไข ประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา สี่ ด้านหลักอย่างต่อเนื่อง สรุปและรายงานผลการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล ครบภารกิจหลัก สี่ ด้าน และนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการจัดทำแผนติดตามและตรวจสอบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบที่ สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้คือ โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย มีวิธีการดำเนินงานตามแนวปฏิบัติการขับเคลื่อนตามนโยบาย และภารกิจของการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้กิจกรรมปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ด้วยนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พี ที ที ทู โฟร์ Smart Model ตัวชี้วัดที่ สอง สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดได้รับการช่วยเหลือ แนะนำ นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่ จำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย สถานศึกษาในสังกัด ส่งรายงานการประเมินตนเอง Self Assessment Report ภายในเวลาที่กำหนด และมีผลการประเมินภายในภาพรวมของสถานศึกษา อยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สาม ผู้เรียนระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐาน คิดเป็นร้อยละร้อย และในภาพรวมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามเจ็ด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปรียบเทียบระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตัวชี้วัดที่ สี่ ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ โรงเรียนนำข้อมูลประชากรวัยเรียนไปใช้ในการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน และวางแผนการรับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประชากรวัยเรียนที่มีอายุในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ได้รับการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อย่างทั่วถึง ตัวชี้วัดที่ ห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการและลูกจ้าง มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประเภทครูผู้สอน ได้แก่ รางวัลคุรุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหาร ได้แก่ รางวัลผู้บริหารดีไม่มีอบายมุข ประเภทโรงเรียน ได้แก่ รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข และรางวัล Best Practice ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา ทั้งครู ผู้บริหาร และศึกษานิเทศ ของศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานี ตัวชี้วัดที่ หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ โดยมีผลการประเมินความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการ สี่ ด้าน ในภาพรวมอยู่ในระดับมากทุกด้าน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองห้า โดยด้านที่มีความพึงพอใจสูงสุดคือ ด้านวิชาการ การปฏิบัติงานในภารกิจหลัก โดยนางสาวปัญจศีล ภูสงัด ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง อย่างเข้มแข็ง สะท้อนให้เห็นถึงระดับคุณภาพของสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ผู้เรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้รับบริการ ที่จะสามารถช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้เป็นอย่างดี เพื่อการสร้างโอกาสและคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป